นี่นะคะจากที่พักของเรานะคะ ที่พักของเราอยู่ตรงนี้นิดเดียวเองตรงนี้นะบ้านจีนรีสอร์ท นี่ค่ะเดินมานิดนึงก็ถึงหาดสามร้อยยอดนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดถนนคนเดินเนี่ยนะคะ ตรงนี้ริมทะเลเลยทุกคน อ่า ตัวอะไรลูก
เนี่ยหอยปลาจับมาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยหอยเพียบเลย <laughs> เอาไปต้มกินได้ไหมเนี่ยอู้หอยเต็มเลย โอ้โห ทะเลนี่ดีจังเลย ปูหอยเพียบ
ช่วยด้วยโดนโดนดับฟ้า
ตีน
<laughs>
มันตีนกันอ่ะ
โอ้บรรยากาศดี
โกงอ่ะมานี่เลย
อู้แดดก็กำลังมาด้วย
เริ่มใหม่เลย
โอ้ยมันจะหนีหมดแล้วเนี่ย เนี่ย ไหลออกมาหมดแล้วเนี่ย
หนูเก็บนี่บ้านมัน
อ่ะ
มามาบ้านมา
อ่ะ
<laughs> บ้านมันด้วย อากาศดีด้วย วันนี้ฝนไม่ตกด้วย
เฮ้ย
ว้า
โอ๊ย
ว ตัวใหญ่
มันหนีมันหนี
ธรรมชาติยังเป็นธรรมชาติอยู่
เสียเสีย
นี่ทุกคนดูแดดส่องกับทะเลเนี่ย น้ำใสมากเลย ปกติเขาบอกว่าฝนตกนะก่อนหน้านี้ฝนตก แต่วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะ เออธรรมชาติดีเดี๋ยวเล่นน้ำเล่นทะเลกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน อ่ะเราเดินมาจากรีสอร์ทนะ ตรงนี้ก็ข้ามถนนมานิดเดียวก็เป็นทะเลเลย อ่ะเด็กๆก็เล่นน้ำกันอยู่เดี๋ยวเรามาดูน้ำทะเล ทรายเนี่ยก็คือไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็พอเล่นได้นะ เล่นน้ำได้
อี อี
<laughs> อุ้ยน้ำอุ่น อู้น้ำอุ่นสบาย นี่ทุกคนวิวก็จะประมาณนี้นะ เงียบๆนะ คือคนไม่ค่อยเยอะ
สวย
อ่ะลูกบอกหอยสวยด้วย โอ้สวยจริงๆ ตรงนี้ไม่ค่อยมีหอย สักเท่าไหร่
นี่
มีแต่ไม่เยอะ เนี่ยแล้วเขาบอกว่าก็คือตรงนั้นนะน่าจะเป็นเกาะนมสาวนะ ตรงแถวตรงนั้นน่ะ ก็ไม่รู้เกาะไหนนะ <laughs> อันไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าบรรยากาศดีอะทุกคน
แดดโอ้แดด
โอ้แดดมาด้วย โอ้โห แดดส่อง โอ้สวยเลย แดดส่องสวยเลย <laughs> อ่ะ นี่เขาก็ ขับรถกันมาชมวิวถ่ายรูปกัน
ไปตรงนู้นดีกว่าออยล่มเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงร่มๆกันดีกว่า ตรงนี้มันร้อน อ่ะไป
สวย สวยเลยอ่ะมีแดดอ่ะ
<laughs> สวย อ๋อ ลูกบอกว่ามีแดดสวยเลยตรงนี้น้ำทะเลใสเลย โอ้
เจอหอยเยอะด้วย
เจอหอยเยอะด้วย
ตินใส่รองเท้าเลย
อุ้ยหัวอะไรลอยมา ทรายก็จะประมาณนี้นะทรายจะหยาบๆนิดนึง
สู้ตรงเขาก็โหลกนะ
เออตรงเขาก็โหลงอ่ะทุกคนตรงเขาก็โหลงเนี่ยคนไปเที่ยวเยอะ ทรายจะนุ่มเท้าหน่อยนะตรงนี้ทรายแบบว่าต้องใส่รองเท้าเดินนะ เจ็บเท้าเลยหอยใส่เข้าไปเจ็บเท้าเลย อ่ะ ค่อยๆเดินนะทุกคน เดี๋ยวเราจะชมพาชมไปเรื่อยๆนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับที่พักแล้วพรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง zapzaa ห้าหกด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย